สวัสดีครับ ชาว The Voice ผม oat The Voice นะครับ วันนี้ผมและเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ศิลปิน The Voice Season 1 มารวมตัวกันทำภารกิจลับ เพื่อต้อนรับศิลปิน The Voice รุ่น 2 ที่กำลังจะเดินตามเราเข้ามาในปีนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้รายการ The Voice Thailand กำลังเปิดรับสมัครออดิชั่นทั่วประเทศเลย ใครก็ตามที่รักในการร้องเพลง และอยากจะมีประสบการณ์เหมือนอย่างพวกเราอย่าลังเลนะครับ รีบสมัครเข้ามาเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะร้องดีร้องไม่ดีร้องเก่งร้องไม่เก่งยังไง มั่นใจสักอย่างแล้วเข้ามาแสดงความเป็นตัวตนของคุณให้ชัดเจนนะครับ รับรองว่าโค้ชของเราจะ train คุณได้อย่างดีแน่นอนเหมือนอย่างที่พวกเราได้รับการ train มาแล้วปีนี้นะครับ รับรองว่าประสบการณ์นี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเหมือนอย่างที่พวกเรา The Voice Season 1 ได้รับประสบการณ์มาร่วมกันนะครับ ยังไงก็ตามวันนี้ตัดสินใจเลยแล้วตามเราเข้ามานะครับ พวกเรารุ่นพี่ซีซั่น1จะ train รุ่นน้องให้เอง และเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับ สู้ๆ